ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะตอนนี้จะ หิมะตกหนักเลยนะคะเรียกว่าหิมะเลยก็พายุหิมะเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวจะพาพลัง เอฟ ซี นะคะ ไปติดตามหิมะกันเลยนะคะพายุหิมะนะคะเดี๋ยวจะพาไปนะคะ ไปดูคลิปหิมะกันข้างนอกเลยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมสวมเสื้อโค้ทนะคะมีฮู้ดด้วยนะคะแต่ไม่ได้สวมถุงมือนะคะถ้าสวมถุงมือแล้วจะเป็นอุปสรรคในการทำคลิปนะคะ นี่ก็ จะพาทุกท่านนะออกไปดูหิมะด้านนอกกันเลยตอนนี้หิมะตกกระหน่ำลงมาเป็นเวลา สองชั่วโมงเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างนอกนะ ว่าเวลาสองชั่วโมงนั้นหิมะมันจะตกสูงขนาดไหนนะคะไปติดตามกันเลยค่ะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะคะทุกท่านจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า หิมะ พายุหิมะนะคะตกค่อนข้างที่จะหนักเลยนะคะ ตอนนี้ต้นไม้นะคะจะมีหิมะเกาะเป็นสีขาวนะคะทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ ต้นไม้นะคะจะไม่มีใบแต่ตอนนี้หิมะตกนะคะ ตกหนักมากๆเลยค่ะ โอเค ค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูต้นไม้กันเลยนะคะว่า ต้นไม้นะคะ จะถูกหิมะเกาะเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค รถก็ยัง สัญจรไปมาตามปกตินะคะ ตอนนี้ แผ่นดิน ก็จะเต็มไปด้วยหิมะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูกันเลยค่ะ ตอนนี้หิมะนะคะเกาะนะคะ ต้นไม้จะเป็นสีขาวหมดเลยค่ะ ค่ะ โชว์กันเลยเนาะ หิมะจะเกาะเต็มเลยค่ะ เป็นเกล็ดหิมะติดบนต้นไม้นะคะสีขาวสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วนี่ก็คือ หิมะนะคะ ภาคพื้นดิน โอเค โชว์เพื่อนๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ พายุหิมะตกอย่างหนักเลยนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ต้องขอ ต้องขออนุญาตพลัง เอฟ ซี นะคะ ก็จะต้องเข้าไปในที่พักแล้วนะคะ เพราะว่า พายุหิมะตกหนักจริงๆค่ะ ตอนนี้แผ่นดินเต็มไปด้วยสีขาวนะคะ สวยงามมากๆเลย ทุกท่านจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ให้ดูกันเลย หิมะตกค่ะ ค่ะ ตอนนี้หิมะตกหนักเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกท่านจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มนะคะ สวีเดน ตอนนี้ยืนอยู่ท่ามกลางหิมะนะคะเพื่อนๆ รู้สึกมีความสุขมากๆเลย ออกมาเล่นหิมะนะคะ ตอนนี้อยู่ ให้ชมกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูเวลาหน่อยนะคะ อ่า ตอนนี้สี่นาทีแล้ว โอเค ให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะคะว่าหิมะตกเป็นอย่างไร ตอนนี้แผ่นดินก็จะเต็มไปด้วยหิมะสีขาวนะคะ โอเค จะกลับเข้าที่พักแล้วค่ะเพื่อนๆ อากาศค่อนข้าง เย็น มากๆเลย โอเคค่ะ หลังจากที่พาพลัง เอฟ ซี นะคะ ที่ชอบการชมคลิปหิมะนะคะ ก็พาออกไปแล้วตอนนี้พายุหิมะนะคะ ไม่ใช่หิมะธรรมดาแต่เป็นพายุหิมะนะคะ ตก ตอนนี้เป็นเวลาสองชั่วโมงนะคะ พื้นดินก็จะเต็มไปด้วยหิมะสวยงามมากๆ แล้วเกล็ดของหิมะนะคะ ก็จะไปตกค้างอยู่ตามกิ่งไม้นะคะ สวยงามมากๆเลย มันเป็นธรรมชาติที่สวยงามนะ แผ่นดินสีขาวแล้วก็ธรรมชาติของต้นไม้นะคะ ไอหิมะมันก็เกาะเนาะ เกาะติดเป็นสีขาวสวยงามมากๆ ก็ได้พาพลัง เอฟ ซี ออกไปชมบรรยากาศด้านนอกแล้ว บรรยากาศก็โอ้โห หนาวเย็นมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ นาทีนะคะ กับบรรยากาศด้านนอก ก็ต้องการโชว์พลัง เอฟ ซี นะคะที่ อยากจะเห็นคลิปสดๆนะคะ คลิปหิมะตกพายุหิมะ ตอนนี้จะเรียกว่าหิมะไม่ได้ ต้องเป็นเรียกว่าพายุหิมะเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ก็ตกลงมาอย่างหนักเลยนะคะ อืม ก็โชว์พลัง เอฟ ซี แล้วเนาะ อืม แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่ามันอากาศมันเย็นมากนะคะ มือนี่เย็นมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณนกไม่สามารถที่จะสวมถุงมือได้ เพราะว่าระหว่างที่ทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะต้องมีการปิดเปิดปิดเปิดตลอดเวลานะคะ อืม เนาะ ก็จะต้องเคลื่อนตัวไปตลอดเวลา โอเคเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และช่วยดูโฆษณาด้วยนะคะ เพราะโฆษณาคือหัวใจหลักของการทำช่อง YouTube เลยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ